สวัสดีค่ะต่อคลิปสองเนาะ อ่าคุณสุพลิก ตอนนี้คุณสุสาธิตในการใส่ซับในของคุณสุนะคะ ก็ พลิกดู พลิกดูว่า โอเคไหม สีน้ำเงิน หรือว่าจะเอาสีฟ้า ตามหลังจริง เราก็ ชอบสว่างเนาะ แต่บางคนก็ชอบอึมครึม เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหมอันนี้คือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็สวยนะคะ ถ้าเราลดลดลดตรงนี้ไป คือ เราลดแต้มไป ข้อมือหนึ่งเห็นไหมคะมันจะเห็นช่องไฟ ช่องไฟก็คือตรงเนี้ยมันจะเห็นเนื้อเรา และเห็นลายดอก เขาก็จะสวยนะคะตกลงสุก็จะ ทำสีนี้แล้วกันนะคะ โอเคสีนี้มัน สว่างไปเนาะ โอเค ก็ใช้เข็มใช้สีเดียวกับเสื้อ คือสีฟ้าเนาะสีฟ้าสอย ใส่นิดหน่อยสามจุดนะคะสามจุดก็แค่ให้มันอยู่นะคะแต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนสีแล้วก็แท็บๆได้ออกก็เอาสีก็ซื้อฟ้าอ่อนไป เราเบื่อสีนี้แล้วก็ เปลี่ยนสีฟ้าอ่อนไป ประมาณนี้นะคะเนาะ ใครเห็นเสื้อก็สวยอย่าง สวยแล้วสวยแล้วเห็นไหม ทำได้แล้วสวยแล้ว วันนี้ก็ พูดชิวๆเนาะ
ตะโกนได้
ตั้งแต่ก่อนก็ได้ใช่ไหม อ่าคุณสุใส่ เสื้อ ให้หุ่นตัวพี่ นะคะเดี๋ยวแป๊บนึง หุ่นตัวพี่นี่นะคะ ใส่ผ้าถุงดอกพิกุล อ่ะน้องหยิบหยิบกล้อง ใส่ผ้าถุงดอกพิกุลอบแห้งอย่างดีสีชมพูโน้ตนะคะหวานหวานนะคะ แล้วก็เสื้อตัวนี้ต่อดอกกังหันสวรรค์ต้องสุก็ใส่เสื้อซับตัวนี้คุณสุปล่อยนะคะ แขนสองชั้นพันสี่นะคะ พันสี่ถ้าใครอยากได้อีกชั้นหนึ่งก็บอกนะเดี๋ยวจะใส่เป็นสามชั้นให้โอเค นะคะผ้าถุงนี้เขาเรียกดอกพิกุลนะคะชมพูโนตสองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ส่วนนางเนี่ยสีแดงคุณสุใส่ อ่า ตัว กุหลาบเวียงพิงนะคะสีฟืมดำดอกแดง ซึ่งเขาจะเด่นขึ้นมาทันทีนะคะสองร้อยห้าสิบบาทโอเค ส่วนคุณสุใส่ คุณสุใส่ก็คือลายขอลายขอชมพูโนตนะคะ ชมพูโนต นะคะ นะลายขอ ชมพูโนตนะคะแล้วก็ใส่เสื้อ ต่อดอก นะคะเหลือตัวหนึ่งนะ เหลือตัวหนึ่งที่ถักเกิน แต่ไม่รู้ว่าเจ้าอ่าสีฟ้าก็จะเอาสองตัวไหมถ้าไม่มีใครเอาอีกตัวหนึ่งก็ อกสามหกนะคะใครจะรับก็ พันห้านะคะใส่ซับให้เรียบร้อยนะคะส่วนคุณสุก็ใส่ซับสีชมพูนะคะโอเคดังนั้นเราก็มาพูดถึงผ้าถุงเนาะผ้าถุงลายขอ มองผ้าถุงมา
พูดช้าก็ได้ครับพูดเร็วจัง
มันจะช้าเหรอ
เออแม่ฟังพูดเร็วแม่งพูดเสียงดังมันไม่เหนื่อยก็บ้าแล้ว ไปพูดอีกก็เหนื่อย ใจเย็น
ใจเย็นๆ
ๆพูดค่อยๆพูดช้าๆ
วันนี้คุณสุถักให้ คุณพี่ คุณ คุณพี่ คุณพี่เนาะชื่ออะไรเนาะลูก คุณพี่หลาย นะคะ สีจีบบัวลายกุ้งกิ้ง เสร็จวันนี้นะคะพี่ ใช้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วแขนแขนคุณสุกำลังจะเสร็จข้างหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งเสร็จแล้วก็จะรีดให้แล้วก็จะต่อด้วย เขียวก้านมะลินะคะ ใส่แอวเนาะ เขียวก้านมะลิ ทั้งหมดสามตัวเนาะ โอเค ตอนนี้เรามาพูดถึงผ้าถุงดีกว่าเนาะขายของแล้วกันเนาะ ผ้าถุงลายขอที่คุณสุใส่นี่นะคะ ยิ่งใส่ยิ่งนิ่มนะคะนิ่มไปเรื่อยๆนะคะใส่สบายๆนะคะสีไม่ตกนะคะ เอาสี สีฟ้า สีเขียวอม สีเขียวอมฟ้า เอาลูกมาถือ ฟ้าน้ำทะเล นะคะ เดี๋ยวให้ลูกไปดูใกล้ผ้าอบแห้งเรียบร้อยนะคะ นะคะ ตัวเดียวกันที่คุณสุใส่นะคะแต่คนละสีเนาะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลายขอนะคะ เขาเรียกขอจุดนะคะตรงนี้อันนี้ ขอจุด อันนี้คือสีแดงข้าง สีโบราณเราแต่ตีนเขาออกชมพูเห็นไหมคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ทักมานะคะ คุณสุมีอาจจะสีละผืนนะคะ ตัวนี้ก็คือ เข้มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ออกออกแดง <coughs> แดงช้ำๆ แต่โทนสีเขาใกล้เคียงกันเห็นไหมคะอันนี้ม่วงเข้มอันนี้ชมพู นะคะใกล้เคียงกันใครรับสีไหนก็ บอกมานะคะ ติ๊กมานะคะ โอเคค่ะ เอา สีเหลืองทอง สีสีเขียวมาเลยลูก เอามาสีในที่มัน <laughs> คุณสุมี
จุดเดียวกัน
อ่าสีเขียวฟ้าอมฟ้าน้ำทะเลสามสามผืน แล้วก็มีสีอ่า แดงช้ำๆสามผืน แล้วก็มีอ่าสี แดงข้าง สามผืนสี่ผืนนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายก็คือ สีเหลืองทอง เหลืองทองแต่ฟืมแดงนะคะ ฟืมแดงข้างนะคะ ตัวนี้มีกี่ผืนลูก มีสี่ผืนนะคะ ใครจะรับนะคะ หมดแค่นี้ค่ะลายขอ โอเค สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ตอนนี้คุณสุจะพูดถึง ลายตัวนี้นะคะ ลายดอกพิกุลนะคะ ลายดอกพิกุลเนาะ อยู่ล่างเลยลูกโนไปทับ ยกมาหมดเลย ลายดอกพิกุลนี่คุณสุเหลือสองสีนะคะ คุณสุเหลือสีเดียวกันกับ ในหุ่นนะคะ ก็คือชมพูนุชนะคะ ชมพูนุช สีเดียวกันในหุ่นก็คือ เขาจะหวานหวานนะคะ ออกชมพูชมพูคุณสุมีแค่ เอ๊ะมีสีเทาด้วยไหมลูก
นี่ในกล่องผมจะดูให้
นี่ค่ะ นิ่มมากนะคะ นิ่มมากเลยนะคะ อยู่ในหุ่นนี่แหละค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ว่าเป็นดอกพิกุลนะคะ นะคะ เป็นสีสวยมาก นุ่มสวย นะคะ แล้วก็คุณสุก็จะมีสีแดงข้างยกดอกเหลืองทอง นะคะ มีสองสีเนาะ ตัวนี้ตัดออกมาสวยมากค่ะ เพราะว่าเขาเป็นดอกพิกุลแล้วเขาอบแห้งแล้วเขา นิ่มไงคะ เป็นผ้าฝ้ายเนาะ โอเค สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ มีสองสีนะคะ แต่เดี๋ยวดูว่ามีเทาหรือเปล่านะคะ ไหนลูกไปดูให้ <laughs> กดออกซิเจนให้คน ก็ หายใจเองได้บ้างบางเวลา แต่ก็เหนื่อยนะคะ นะคะ ชุดหลายของสุดเนาะ ที่จริงอ่ะ นางสวยทั้งสามผืนนะคะ คือนางสวยทั้งสามผืน ใครอยากแต่ถ้าคุณสุอยากได้ทั้งสามผืนนั่นแหละค่ะ แต่คุณสุมันเยอะอะเวลาลูกหาทีเรา ผืนตามสี่ร้อยตัว หาทีไม่เจอหรอกค่ะ
ไม่มีแล้ว
อันนี้ไง ไม่แต่หลายไทย สีเทาอยู่ตรงตรงเตียงข้างเตียงแม่ ส่วนลายไทย อ๋อ ดอกพิกุลสีม่วงก็มีเนี่ย ดอกพิกุลสีม่วง ลายไทย ลายไทยคุณสุก็เหลือน้อยแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือห้าสีเองขออนุญาตเจ้าค่ะ มือ จะขอตัดเป็นสีสามนะ